เทพไมนอกลาและบริษัทคูเกรนสามารถทำข้อตกลงทางธุรกิจกันได้งั้นเหรอ องค์กรอาชญากรรมที่ปลอมตัวเป็นบริษัทการค้าที่คุกคามทำร้ายร่างกายฆาตกรรมและฉ้อโกงถ้าพวกเขาร่วมมือกันกับไมนอกลาเราไม่พร้อมที่จะรับมือกับมันแน่เมืองนี้ก็คงหืมมีอะไรงั้นเหรอคุณแอนเทลิสเอ๋เราเพิ่งได้รับแผนที่มาและเขาพูดเยอะเลยยังไงก็ตามเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหน้าที่ของเมืองและทหารคุ้มกัน
มันเป็นความอัปยศ กระผมคิดว่าเรากำลังจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันซะอีก
ของเหลวที่ผ่านการกลั่นและกลั่นจากเมล็ดป๊อปปี้ฉันได้ยินมาว่าหลังจากฉีดครั้งเดียวก็จะไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากมันไปตลอดชีวิตเดี๋ยวก่อนคุณคงจะไม่ใช้หลอดฉีดยานั่นใช่ไหมคุณแอนเทลิส
กระผมแน่ใจว่าคุณคงจะมีคำถามมากมาย
ฉันไม่อยากทำอะไรที่ไม่จำเป็นเพื่อทำลายความสัมพันธ์ของฉันกับฟรอนกลาวกล่าวอีกนัยหนึ่งคือการทำร้ายเราที่นี่ก็เหมือนกับการทำร้ายไมนอกลาคุณคงไม่โง่พอที่จะไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม มาไม่เป็นไรทำไปเลยสิถ้าคุณต้องการ
อย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอทุกอย่างจะเรียบร้อยด้วยการฉีดยานี้กระผมจะส่งคุณไปสวรรค์เองอย่าทำรุนแรงเกินไปล่ะให้แน่ใจว่าหนึ่งในฝาแฝดยังมีชีวิตอยู่ ไอโรคจิตราชาโลลิคอนฮิระทาคุโตะจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของข้าผู้นี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเอ๋
หน่วยแพทย์ของไมนอกลาผู้กินสมองพวกมันเป็น unit ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของไมนอกลาที่มีความสามารถพิเศษบางอย่าง หนึ่ง มอบโบนัสเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนในเมืองที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เมืองที่ปกครองโดยพระเจ้าที่ชั่วร้าย สอง มอบโบนัสการโจมตีเพิ่มขึ้นต่อมนุษย์แพทย์ให้การสนับสนุนคุ้มกัน สาม มอบความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นในร่างมนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์หลักของไมนอกลาเป็นโฮมุนคลูสที่ไม่ใช่มนุษย์โดยปกติแล้วมันจะเป็นหน่วยที่ไร้ประโยชน์ในช่วงต้นเกมสำหรับไมนอกลาแต่ความต้องการที่จะเป็นมนุษย์นั้นเหมาะกับสถานการณ์นี้มาก
มหัศจรรย์มาก มนุษย์ล่ะ ถ้าเราสวมใส่ผิวหนัง เราก็สามารถเป็นมนุษย์ได้มากขึ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่น่ากลัวหรอกนะไม่น่ากลัวหรอกนะ
นั่นมัน มนุษย์ผิวหนังงั้นเหรอ
ฉันแครี่จะไม่มีวันยกโทษให้กับศัตรูของไมนอกลาฉันจะไม่ให้อภัยใครก็ตามที่ข่มขู่คนที่ฉันรักคนที่ทำร้ายพี่สาวและที่สำคัญคนที่ดูหมิ่นพระราชาของเราดังนั้นในนามของข้าแครี่ขอสั่งให้มนุษย์นกทำตามใจชอบได้ฉันได้รับการอนุมัติจากพระราชาแล้วฉันอนุญาตให้ใช้วิธีการของพวกคุณได้เลย
คุณดูถูกคุณหนูที่มีค่าของพวกเรา คุณจะถูกถลกหนังเพื่อชดเชยมันซะ
สัตว์ประหลาดไม่นะลืมมันไปเถอะนะตกลงไหมกระผมขอโทษถ้าเป็นไปได้กระผมจะให้เงินสินค้าสิ่งของต่างๆไม่นะไม่
มาทำให้เราเป็นมนุษย์กันเถอะ
อ๋อ เออเออคุณแอนเทลิส ฉันไม่คิดว่าพวกมนุษย์นกจะทำสิ่งนี้ได้ขนาดนี้ฉันขอโทษสำหรับความยุ่งเหยิงในห้องของคุณค่ะมาไม่เป็นไรฉันก็เห็นด้วยแล้วฉันจะบอกผู้บังคับบัญชาของฉันให้มีทัศนคติในแง่บวกมากขึ้นฉันรู้สึกขอบคุณมากขอบคุณมากๆค่ะฮะฉันลืมถาม
เอ๋นายกเทศมนตรีควบคุมปัสสาวะไม่ได้ล่ะ เธอต้องการคนดูแลไม่ใช่เหรอ
รั่วไหลรั่วไหลมาไม่ใช่นะฉฉันสบายดี หยุดเล่นได้แล้วไอ้พวกสมองนกมนุษย์ของฉัน
เราไม่เคยพูดน่ารังเกียจกับผู้หญิงเลยนะครับ ขอโทษโปรดยกโทษให้เราด้วย
ฮ่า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 พวกคุณนี่งี่เง่ากันจัง ฝาแฝดกลับมาจากดราก้อนพันแล้วเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณการมาถึงอย่างรวดเร็วของพวกเขาที่มาทันเวลาการประชุมในวันนี้ยังไงก็ตามเราไม่มีเวลามากนักต้องเรียกตัวแทนของแต่ละหน่วย